สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับอ่ะวันนี้ก็ <coughs> ออกหาอยู่หากินนะครับ เอฟ ซี นี่ ก็ มาคนเดียวเนาะเราหาอยู่หากินนะครับ เอฟ ซี ก็มัน ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ก็อ่ะครับก็ นี่ครับบรรยากาศเนาะ เลาะห้วยนะครับ เอฟ ซี แต่มันน้ำแห้งหมดแล้วเนาะ ห้วยนี้นะครับ เอฟ ซี ไม่มีน้ำเลยนะครับ โอ้ยก้อนหินก้อนนี้ ก้อนมันใหญ่เนาะ ครับ มาชมบรรยากาศ ฟังเสียงลมนะครับ เอฟ ซี โอ้ยลมแรงมากนะครับ เอฟ ซี นี่ เป็นก้อนหินเป็นลำห้วยนะครับ เอฟ ซี เนาะน้ำก็แห้งหมดแล้วล่ะ ก็ เลาะหาอยู่หากิน ตามธรรมชาติเนาะ อันนี้ ขาขึ้นนะครับ เอฟ ซี เนาะ อ้าวผมก็ ออกมาคนเดียวเนาะวันนี้หาอยู่หากินนะครับ เอฟ ซี ก็หาอยู่หากินไม่หมานนะครับวันนี้ มี อืม มีเห็บด้วย ครับก็วันนี้ก็ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง คอมเมนต์เข้ามาว่าผมเป็นผู้บ่าวโสดนะครับ เอฟ ซี เนาะก็ตามที่ช่างพงพูดเนาะ ก็ เลิกกันกับแม่น้องก้อยได้หลายเดือนแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะตั้งแต่ก่อนลงนาเนาะ ลงปากดำนานะครับ เอฟ ซี โอ้ยบรรยากาศเนาะลมก็แรงเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ลำห้วยนี้ ยาวนะครับ เอฟ ซี เนาะนี่แหละเขาเรียกว่าห้วยกับกกว่านะครับ เอฟ ซี โอ้ทางมีน้ำนี่นะครับ เอฟ ซี สุดยอดเลยแหละ แต่ก็วันนี้ก็ หนาวเนาะ เอาครับก็ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาว่า ทางบ้าน เอฟ ซี ฝนตก ฝนตกนะครับ เอฟ ซี เนาะแต่ ตกแรงนะครับ เอฟ ซี น้ำท่วมเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เอฟ ซี เพราะว่าทางบ้านผมนี่หนาวแล้วเนาะ อืม บรรยากาศเนาะ ถ้า เดินขึ้นไปนี่ครับ เอฟ ซี ก็คงจะไกลพอสมควรเนาะ ขึ้นไปตรงนี้นะครับ เอฟ ซี เดินไปตามก้อนหินเนี่ย ก้อนหินมันเยอะ ก็เลยเดินง่ายหน่อย ผมก็ มานั่งชมวิวชมบรรยากาศเนาะ อยู่ที่ ห้วยกว่านะครับพี่ซี มัน เดินขึ้นไปตั้งไกลแล้วเนาะก็เดินกลับลงมาแล้วนะครับพี่ซี หาอยู่หากินก็ไม่หมานนะครับมันลมแรงจริงๆนะครับพี่ซี ฟังเสียงลมเนาะโอ้ยสุดยอดจริงๆเลยนะครับพี่ซี นี่ อันนี้ก็ว่ามันจะแยกออกไปเนาะ แล้วก็ไหลลงไปมันจบกันนะครับพี่ซีน้ำก็ตรงนี้นี่ สายใหญ่ด้วยน้ำ สายหลักนะครับพี่ซีเนาะ โอ้ยฟังเสียงครับพี่ซีลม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  ก็ ช่างพงก็วันนี้ก็ขึ้นไปกรีดยางเนาะ อยู่ที่ไร่ภูหลวงนะครับพี่ซีค่ำๆนู่นอ่ะ ส่วนผมก็ออกมาหาอยู่หากินไม่รู้ว่าช่างพงไปไหนเนาะ เห็นว่าไปหยอดน้ำกรดเมื่อเช้านี้นะครับพี่ซี อยู่ที่ อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ เนี่ยครับ ก้อนหินนี่เต็มเลยนะครับพี่ซี เอ้าไม่หมานนะครับพี่ซี ถ้า เอฟ ซี ท่านใดคอมเมนต์เข้ามาอีกก็ อย่างที่ ช่างพงพูดเนาะ เอฟ ซี สงสัย ผมก็เลยมาตอบนะครับพี่ซี ว่า จริงครับ บ่าวโสด ก็เลิกกันนานแล้วนะครับพี่ซีเนาะตั้งแต่ก่อนลงปักดำนาเนาะ หว่านข้าวเกี่ยวก่อน ทำนาเนาะ ก็มัน ลมนะครับนี่ ใบไม้ตีพิบๆอยู่นะครับพี่ซีเนาะ ลมพัดใบไม้โอ้ยเสียงดังมากนะครับพี่ซี เหมือนกับเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้โอ้ย ต้องได้ลงมานะครับน่าน่ากลัวเนาะ อยู่บนเขานี่ ขนาดอยู่ไม่ไกลนะครับพี่ซีลมขนาดนี้เนาะ คือถ้าขึ้นเขานี่โอ้ยน่า เสียว เสียวกิ่งไม้เนาะกิ่งไม้ที่แห้งนะครับพี่ซี อยู่แล้วนี่ต้นไม้มันต่ำ ไม่มีกิ่งไม้เท่าไหร่เนาะก็ เลาะชม ไปเรื่อยๆชมวิว ชมบรรยากาศเนาะ ครับก็ ร่องน้ำนี้มันจะ ขึ้นไปไกลมากนะครับพี่ซีห้วยนี้ นี่ด้านหน้านี้จะมีน้ำเนาะ น้ำมันไหลลงมาจากนู้นนะครับพี่ซีอันนี้มันเป็นแอ่งน้ำ น้ำแห้งมันจะไม่มี มันจะแห้งเนาะน้ำก็จะเป็นแอ่งนะครับพี่ซี น้ำบริเวณนี้นะครับพี่ซีมีเนาะ แต่ก็พอ ไม่กล้ากินเท่าไหร่นะครับพี่ซีอยู่แถวนี้ใกล้ๆนี้ เพราะว่าอันตรายเนาะ กลัวสารพิษนะครับพี่ซี โอ้แห้งหมดหรือยังเนาะ นี่ครับเดินไปตามก้อนหินเนาะ นี่ นี่ครับ อืม เอ้าแห้งหมดแล้วบอก สงสัยแห้งหมดแล้วนะครับพี่ซีน้ำนี่ ผมมาวันนั้นครับยังอยู่นะครับพี่ซี โอ้ยแห้งหมดแล้วนี่ โอ้ย แห้งเร็วจริงๆนะครับพี่ซี น้ำอยู่ตรงนี้นี่ อย่างว่านะครับไอซีมันไม่มีน้ำบ่อเนาะ ถ้ามีน้ำบ่อนี้มันจะ ไม่แห้งเร็วแบบนี้นะครับพี่ซี ผมมาวันนั้นยังอยู่นะครับพี่ซีน้ำอยู่ตรงนี้นี่ โอ้ ยาโอ้ยก้อนหินนี่ ก้อนหินอยู่ลำห้วยนะครับพี่ซีเนาะสุดยอดเลยนะครับ มีแต่ก้อนใหญ่ๆน้ำอยู่ตรงนี้โอ้ยแห้งหมดแล้วเนาะโอ้ย คิดว่ามีน้ำนะครับพี่ซีเนาะอ่ะก็ ยังดีครับพี่ซีได้ถือน้ำมาด้วยเนาะ เดินขึ้นไปตรงนี้เนาะครับพี่ซีจะเป็นภูเขาโล้นนะครับพี่ซีเนาะ โอ้ย เดิน เดินไปตามก้อนหินนี่นะครับพี่ซีเดินยากหน่อย เดินยากนะครับพี่ซีเนาะเพราะว่า มันเป็นก้อนหินเล็กก้อนหินใหญ่เนาะเพราะว่าเราไม่รู้เนาะว่าก้อนหินก้อนไหนมัน มันจะ ปีนหรือว่ามันพลิกเนาะ ผมก็พาเลาะชม วิวไม่ใช่ชมวิวเนาะชมบรรยากาศนะครับพี่ซีที่ลำห้วยเนาะ แล้วก็ทีนี้ เดินย้อนกลับลงไปนะครับเนี่ยกลับลงไป อยู่ ไป กลับนะครับพี่ซีย้อนกลับลงไป ครับ โอ้เจ้าเจ้าเจ้า อ้าวผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ